กริ่งที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ อันนี้ซื้อมาจากในเว็บ Lazada นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ มันเป็นกระดิ่งที่ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็คือตัวที่เป็นตัวส่งสัญญาณเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นพลังงาน พลังงานจลน์นะครับ kinetic เป็นคำว่า kinetic นี่ มันจะเป็นลักษณะเดียวกับนาฬิกาข้อมืออัตโนมัติแบบที่ไม่ต้องไขลานนะครับ ใช้ การเคลื่อนที่มาเป็นตัว สร้างกระแสไฟนะครับ ก็ เชื่อว่าแบบนี้น่าจะหมดปัญหาเรื่องต้องคอยเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือว่าแบตเตอรี่มีของเหลวเยิ้มออกมา หรือแบตเตอรี่ ที่ตรงขั้วมีรอย มีสนิมนะครับ แล้วทำให้มันเรา ทำให้กริ่งไม่ทำงาน ผมจะลอง test ดูนะครับว่า มัน เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับว่า แบบนี้มันเดี๋ยวจะลองแกะดู จะลองแกะออกมาดูนะครับ ลอง test เลยครับ ใจร้อนครับ ก็เสียบ ปลั๊กเอาไว้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดเลย อุ้ยแข็งนะ โอ้ โอ้ นี่ เดี๋ยวค่อยไปทดสอบความไกลตอนติดตั้งจริงนะครับ ในคู่มือที่เขาบอกมาเนี่ยเขาว่ามันได้ไกลถึงหนึ่งร้อยเมตร แล้วสามารถเลือกเสียงเพลงหรือว่าเสียงกริ่งเนี่ยได้สิบหกแบบลองดูสิ ถ้าเสียงดังไปเนี่ยเราปรับลดได้หรือว่าต้องการเพิ่มเสียงเราก็ปรับตรงนี้นะครับ ปรับความดังได้โดยกดตรงนี้ ผมสงสัยว่ามันจะกินไฟหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราต้องเสียบปลั๊กแช่ทิ้งไว้ตลอด ผมจะวัดกระแส standby กระแส standby ก็คือ เวลาเราเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้เนี่ย อยากรู้ว่ามันกินไฟเท่าไหร่นะครับ ผม โมปลั๊กมาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะแยกเส้น ให้เอา clamp มิเตอร์เข้าไปคล้องแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่านแอมป์เอา อันนี้ เสียบแล้วนะครับ นี่ เสียบแล้วนะครับ ศูนย์ศูนย์ก็คือมันกินไฟน้อยมาก น้อยจนแอมมิเตอร์เครื่องนี้จับไม่ได้ มันน่าจะกินหลักเป็นมิลลิแอมนะครับ ทีนี้ถ้าผมเอาตัว ตัวถูกที่ผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้ นี่ กดให้ดูนะครับว่ามันยังใช้ได้อยู่ไง นี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่า มันขึ้นว่า จุดศูนย์สี่แอมป์นะครับ หรือว่าถ้าอ่านเป็นหน่วยมิลลิแอมป์ก็คือ สี่สิบ มิลลิแอมป์ ทีนี้ผมจะดึงตัวนี้ออก กลายเป็นศูนย์ และผมเอาตัวที่ผมเพิ่งซื้อมา เสียบ นี่ไม่ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น เป็นศูนย์ศูนย์ อันนี้คือยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู กดให้ดูนะครับนี่ สรุปก็คือ มันกินไฟน้อยมากครับ น้อยจนมิเตอร์ของผม รุ่นนี้อ่านไม่เจอ เพราะว่าความละเอียดมันไม่ไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกับ รุ่นที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ ตัวนี้กินไฟน้อยกว่า ผมมาเจอปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ก็คือ พอเรา เอากริ่งที่เป็นตัวรับสัญญาณไปเสียบเต้ารับ แล้วเต้ารับนั้นมีสองรู ปรากฏว่า อีกรูหนึ่งเนี่ยมันใช้งานไม่ได้เลย ก็คือเสียบไม่ได้นะครับ มันเสีย พื้นที่ไป สอง สองรูนะครับ แทนที่จะใช้ได้ ผมว่าเขาดีไซน์ส่วนตรงนี้นะครับ มันมันหนาไปหน่อยนะครับ น่าจะ ให้ที่เป็นขา ขาของปลั๊กเนี่ยขึ้นมาด้านบนสักนิดหนึ่ง เราจะเหลือเนื้อที่ให้เสียบ ปลั๊กตัวอื่นได้อีกหนึ่งตัว ตำแหน่งที่ผมจะติดสวิตช์กดก็คือตรงนี้นะครับ แผ่นด้านหลังของสวิตช์นี้ถอดได้นะครับ มาเป็นแผ่นนี้ แล้วก็แผ่นนี้มาทาบ ก็ให้มาด้วย โอเค เรียบร้อย กดดู อ้าว ยังไม่ได้ไปเสียบปลั๊ก ระยะจากเสาที่ติดสวิตช์กริ่งมาถึงตัวบ้านประมาณสัก สามสิบห้า หรือว่า สี่สิบ เมตร คือถ้ามาถึงขอบของตัวบ้านเนี่ยของเสาต้นนี้มัน สามสิบห้า เมตร แต่ว่าเวลาติดจริงเราต้องติด ภายในบ้านนะครับ ก็น่าจะเข้าไปอีก ห้า เมตร จะลองดูว่าสัญญาณจะมาถึง หรือเปล่านะครับ ถือว่าถือว่าสัญญาณโอเคเลยครับ มาถึงแน่นอนตามสเปคนั้นบอกว่าได้ถึง หนึ่งร้อย เมตร ตอนนี้ก็ย้ายมาเสียบ เต้ารับในบ้าน ท่านผู้ชมครับ เท่าที่ผมได้ทดลองใช้ได้สัมผัสมาก็พบข้อคอมเมนต์อยู่ สองสาม ประการนะครับ จะเรียกว่าจุดเด่นจุดด้อยก็ได้นะครับ อย่างแรกก็คือการที่ไม่ได้ใส่ถ่านหรือว่าไม่มีแบตเตอรี่นั้น ก็ตัดปัญหาเรื่องอาต้องคอยเปลี่ยนถ่านอยู่ตลอด หรือว่าที่ขั้วถ่านมักจะเป็นสนิม หรือว่าบางทีมีของเหลวไหลเยิ้มออกมาทำให้แผ่นวงจรเสียหาย ตัดเรื่องนี้ทิ้งไปได้เลยครับ ประการต่อมาก็คือเรื่องของการกินไฟ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยเราต้องเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้ตลอดนะครับ แล้วมันก็ต้องมีไฟเข้าไปเลี้ยงภาครับที่คอยรับสัญญาณจากภาคส่งจากตัวสวิตช์กระดิ่งที่อยู่หน้าบ้าน แต่ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่ผมเคยใช้เนี่ยตัวนี้กินไฟนิดเดียวนะครับ ต่อมาเป็นข้อด้อยนะครับ ข้อที่ผมคิดว่าน่าจะ ปรับปรุงเพิ่มเติมให้ดีกว่านี้ได้นะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของราคา ผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เช็ค แต่ว่าใน Lazada ขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ผมคิดว่าราคาสูงไปหน่อย สูงเกินกว่าที่จะจูงใจให้คนทั่วไปซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ คือถ้าเทียบกับ อของยี่ห้อดังๆนะครับ ที่คุณภาพดีๆเนี่ย อันนี้แพงกว่า สอง เท่า หมายถึงว่าเป็นระบบเดิมที่ใส่ถ่านนะครับ หรือว่าถ้าเป็นยี่ห้อถูกๆทั่วไปเนี่ยแพงกว่าประมาณ สาม เท่านะครับ ก็คือราคาค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ประการต่อมานะครับ เป็นข้อด้อยก็คือ อ่าเรื่องของการดีไซน์สวิตช์กดนะครับ เวลา เรากดเนี่ยมันต้องใช้แรงมากกว่าปกติ เพราะว่ามันต้องอาศัยแรงกดเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งอันนี้เป็น ข้อกังวลของผมที่ว่าเวลาคุณยายคุณแม่แม่ยายผมอยู่ข้างบ้านเนี่ยซึ่งเอาน้ำพริกเอาอะไรมาส่งเอาแกงมาส่งกันประจำเนี่ย เขาไม่ชินนะคือเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันตัวเดิมเหมือนแค่กดนิดๆนะครับแต่ตัวนี้คือต้องกดแรงแต่ถ้าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้แป้นมีขนาดใหญ่ขึ้นมีพื้นที่สัมผัสมากขึ้นเนี่ยแรงกดก็คงจะน้อยลงน่าจะดีกว่านี้นะครับ ประการต่อมานะครับข้อข้อด้อยมีเยอะหน่อย ก็คือเรื่องของอ่าเต้าเสียบนะครับคือตัวปลั๊กที่ไปเสียบกับเต้ารับเนี่ยปรากฏว่า มันมีพื้นที่มากซึ่งเวลามี สายไฟมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่เสียบอยู่กับเต้ารับที่เป็นสอง สองช่องเนี่ยมันจะกินพื้นที่ไปเลยนะครับตัวอื่นก็ใช้ไม่ได้ทำให้จะต้องแยกเต้ารับออกมาต้องเดินสายใหม่นะครับหรือว่าต้องหาเต้ารับที่เราไม่ได้ใช้งานซึ่งอาจจะอยู่ไกลอยู่ในห้องเก็บของนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อคอมเมนต์เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม SomchaiDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ